ก้อย โอ้ย ไอ ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อ นี่บ่ก้อยเนื้อสิแซ่บ ก้อยดิบ ก้อยดิบ ก้อยสุก
ก้อยขมเนี่ย ขมป่า
ก้อยส่วนหนึ่ง ลาบส่วนหนึ่ง อ๋อ นี่มันลาบเบิด เนื้อแซ่บบ่ นี่อยากกินก้อยเนื้อ เด้อ จะมากินก้อยเนื้อนำกัน น้ำให้หน่อย เอา <coughs> โอ้ย นี่ก็หลายละมั้งเนาะ กินมัน มาล้างผักแค่นั้นล่ะ เด็กก้อย เด้อ จะมากินก้อยเนื้อนำกันมื้อนี้ ก้อยเนื้องัว ก้อยเนื้องัวจ้า ก้อยเนื้องัว พอมา สำนีอิ่มแล้วจ้ะ อิ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาอีกหน่อยไปบ่ หน่อยไป บ่อิ่ม ข้าวคั่ว ข้าวคั่วจ้ะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วซื้อมา ปาดเลย เทเลย ข้าวคั่วไป ใส่เยอะๆ หัวหอม คั่ว พริกคั่ว หน่อย หน่อย เข้าไป หัวหอม ใส่หัวหอมเข้าไป ผง ผงใส่เข้าไป ดี ดี ชูรสอยู่ไหนวะ อย่างนี้ หมูใหม่ เปิดไม่ได้ มันปาด ใส่ดีลงไป ดีลงไป ขมๆ ชอบขมๆ ชูรส ชูรส ใส่เข้าไป แซ่บหลายก็ใส่หลาย ผมมัก น้ำปลา ปลาจ้ะ ว้าว ปลาแดกนิดหน่อย ก้อยเนื้อใส่ปลาแดกนิดหน่อย แล้วแต่คนมักเด้อจ้ะ แล้วแต่ผู้มักจ้า คน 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 แบบ คนให้เข้ากันนะ นี่เขาเอิ้นก้อยเนื้อ ใส่เลือดเขาเอิ้นว่าอิหยัง ลาบเนื้อ
แต่ผมมักครับ
แต่ผมมักอะ
ก้อย แซ่บ ก้อยเขาก็ใส่
แซ่บเบอร์ อะไร แบบรู้จ้า
ไม่ตรงนะ
เออ ใส่หอมอยู่แล้ว
หอมก็เลยไม่ใส่ มีคนใส่แซ่บแล้ว
ไม่ มันใส่แล้วแซ่บจ้ะ หั่น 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 ไป หั่นเอาเนาะ หั่นนี่ หั่นเอา ข้าวนิด หั่นเอาเลย หั่นเอา
มันมาควรแล้ว พูดเพราะหน่อยสิ มีแต่ควายอยู่ปากนี่ พ่อนี่
คนเข้าไปจ้า คนเข้าไป
เพื่อนด้วย
ครับ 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 ใส่พริกลงหน่อย แซ่บ ปลาแดกดีกว่า เรียกว่าแซ่บ แซ่บเลย
แซ่บ
แซ่บผักใส่ปลาแดกเนาะ มักนัวหน่อย หอมใส่เข้าไป ชิมเบิ่งเอาข้าวเหนียวมาชิมเบิ่งเนาะ มันแซ่บบ่ ใส่เข้าไปอีกเข้มกันนะ
เหนียว
แซ่บบ่จ้ากินนำกันเด้อจ้า กินก้อยเนื้อนำกันจ้าเนี่ย แซ่บๆหมด ชิมเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะที่มารับชม กดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตาม กินเบิ่งแล้วค่ะ ครับผม เอ้ยเขาพักเหรอ ถ่ายพักแค่จะมา เขาเอิ้นพักอย่างแบบไม่รู้
น่ากินไม่รู้เลย
กรอบ มันกรอบกรอบ กลมกลม กรอบเปรี้ยว เมื่อไปกินก้อยน่ะ นี่น้ำกันจ้า แซ่บๆเหมือนกันเลยก้อยน่ะ มันก็เอิ้นผักกอกน้ำกอกหยัง มันกรอบกรอบออกกรอบกรอบเปรี้ยวๆ หอม พริกสด พริกมาให้หน่อยนะพริกสด พริกสดเผ็ด
พริกไหนหวาน
นะ
พริกที่ไหนหวาน ไม่มีหรอก
พริกนี่มันก็เผ็ดแล้ว พริกอะไรเขาเรียกพริกอะไร
พริกขี้หนูไง
กระเบียงพริกขี้หนู แล้วบอกว่าบ่เผ็ด เด้อจ้ะ กินก้อยเนื้อนำกันจ้า แซ่บแซ่บเหมือนเดียว แซ่บคนเดียว บักพริกหน่วย เผ็ดอยู่เลย เพราะว่าใส่กับหัวหอมมันสิบ่เผ็ดปะทู เผ็ด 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 ข้าวเหนียวเบิดกระสอบหนึ่งเลยเนาะ มันจะกินเนี่ย กระสอบหนึ่งเลย ครับเลย ต้องเสียงกรอบหอม ขอบคุณค่ะที่มารับชม ขอบคุณค่ะที่มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กินเลยนะ นัวค่ะ